เรื่องเรื่องพวกมื้อนี่เป็นเรื่องธรรมดากันเนาะเข้าใจ เอามื้อนี้เว้าเรื่องทรัพย์ในจักหน่อย โดยเฉพาะทรัพย์ภายนอกมันเอาเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกเฮาซื่อเด้ คือเงินนั่นล่ะ เงินใส่จ้างขาคนก็ได้เด้ยายเอามาต่อบุญนี่ก็ได้เด้
ได้หมดมีเงิน
แต่ว่าทรัพย์ภายในทรัพย์ที่มันเป็นกำลังทางจิตทางใจเฮาเนี่ยมันมีอยู่เจ็ดอย่างมีศรัทธามีหยังเนี่ยมีศีล มีศรัทธามีศีลมีหิริโอตตัปปะมีสุตตะจาคะปัญญาเจ็ดอย่าง อืม เออฝึกฝึกให้มันได้นั่นน่ะ คันฝึกให้มันเป็นทรัพย์ ทรัพย์ตัวหิริโอตตัปปะนี่ความละอายชั่วกลัวบาปมันเป็น เป็นสมบัติของเทวดาซ้ำคันมนุษย์เฮาฝึกได้ เต็มเติมเต็มของมนุษย์กับทานกับศีลรักษาศีลห้าเนี่ยมันครบมนุษย์สมบัติเต็มครับเนาะ เสียชีวิตไปเฮาก็ได้ไปเป็นเทวดาหรือว่าเฮาอยากให้มันยิ่งกว่านั้นเฮาก็เป็นพรหมเป็นหยังเฮาก็เฮ็ดเอาน่ะนะนั่งสมาธินั่งหยังมันได้ได้ฌานได้หยังมา เฮ็ดสมบัติมันเป็นเรื่องของพุทธศาสนาที่เพิ่นสอนให้เหตุให้ผลให้รู้จักเหตุจักผลตัดสินเจ้าของเป็นศาลยุติธรรมตัดสินใจเจ้าของให้มันได้ ฝึกใจเจ้าของมันเป็นนั่นล่ะอย่าไปทุกข์นำผู้อื่นน่ะนะ เพราะว่ามันมีแต่เรื่องของเรื่อง ไร้สาระเด้คันเฮาบ่เข้าใจในเรื่องของธรรมะ เฮาสิมามาเป่าประโยชน์เด้เพราะว่าเพิ่นว่าตัวตนมันบ่มีเด้ คนมันบ่มีมีแต่เหตุมีแต่ปัจจัยคันเฮาสิมาเฮ็ดเรื่องบุญเรื่องปัญญาเรื่องกุศลเฮาสิมาวนในวัฏสงสารนี่เฮาสิวนบ่เข้าใจเลยว่าน่ะไป โดยเฉพาะคำว่าศรัทธานี่ศรัทธานี่มันก็ เพิ่นก็ว่าให้เชื่อนั่นล่ะเชื่อในหลักธรรมคำสอนเชื่อไปแล้วเอาไปสอนใจเจ้าของเมื่อมันเป็นแล้วเฮาก็เชื่อมันก็สอนใจเจ้าของต่อบัดอัตตาหิอัตโนนาโถน่ะแม่นบ่ยายโกหินาโถปโรสิยาใครเลยจะพึ่งเรา พึ่งได้เห็นบ่ล่ะเฮาก็มาสอนใจเฮาเองเฮาพึ่งตัวเฮาเองนี่ล่ะ ยามทุกข์ก็ทุกข์เฮาตัวเฮาก็บ่มีผู้ใดมา เปลี่ยนได้ตัวคือยังนี่ล่ะโยมพ่อเพิ่นบ่สำบายจังซี่ล่ะ <laughs> ประบูดเพิ่นมาให้นำมาให้นำน้องชายจังได๋ว่าซั่นดอก <laughs> สิไปแลกเอาความเจ็บความปวดเอาของน้องเนี่ยมันได้จังไดก็เพียงแต่เฮาใจร้อนเฮาอยากรู้จักว่าอาการเพิ่นเป็นจังไดซื่อบ่มีคือบ่มีผู้ใดบอกว่าอย่าไปยากนำเพิ่นปานนั้นเดี๋ยวฮอดเวลามาเขาก็มาบอกเองดอกครับมันอยู่ดีสำบายคันมันบ่หายก็ <laughs> มีแต่ตายเท่านั้นตัวว่าซั่นดอก <laughs> ก็ต้องคิดลัดหน้าไว้ตัวเนาะ ก็ซั่นมันก็บ่เป็นนี่เรื่องพวกนี้ ก็เอาศีลน่ะมาอบรมเฮาศีลมันนี่อบรมสมาธิได้สมาธิก็มาอบรมศีลได้ สมาธิมันก็สิมาอบรมปัญญาศีลก็สิมาอบรมปัญญาได้มันสิวนไปเวียนมาอยู่นี่ล่ะ สามสิ่งนี่มันสิช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนี่คันเฮาบ่เข้าใจเพราะว่ามันเกิดมาจากสุตตะด้วยการฟัง ฟังแล้วเกิดหิริความละอายชั่วกลัวบาปมีแรงศรัทธาดึงดูดเข้ามา มาประกอบการรักษาศีลว่ากายวาจาเฮานี่กายวาจาเรามันสิมาเพาะปัญญาเพื่อเฮานี่เฮาสละออก สละเวียกสละงานสิ่งใดบ่เกิดประโยชน์ควรสิละควรสิเว้นเฮาก็เข้าใจเฮาสิย่างไปได้นั่นเนาะก็ซั่นมันก็ไปบ่เป็นมันวางบ่เป็นนี่ยายคันมายึดมั่นถือมั่นใจมันผูกแล้วเฮ็ดจังไดมันก็ปล่อยบ่เป็นนี่คืออย่างเฮานั่งสมาธิเฮ็ดจังไดมันปวดขาเนาะ <laughs> เอ้าเฮาบ่ทนเกินเกินปวดไปน่ะมันก็บ่แล้วเด้มันก็เข้าสมาธิบ่ได้เด้แม่นบ่ล่ะขำเวทนาหนึ่งว่ามันขำง่ายๆเด้เว้าได้อยู่แต่ว่าเฮ็ดนำยากก็ยังว่าความสงบนี่มันรู้จักแต่ตัวหนังสือก็ยังบอกอยู่ <laughs> เอาชีวิตแลกเอาอีหลีเด้ คันมือมันง่ายมันก็ง่ายอยู่เด้มือเข้าสมาธิได้มือมันยากมือมันทุกข์มือมันบีบมันคั้นเฮามันก็ยากอยู่นี่มันบ่แม่นว่าเข้าได้ทุกมือเด้ <laughs> ก็ฝึกเอานั่นล่ะเดี๋ยวมันก็เป็นเอาคอยฝึกคอยอบรมคอยพัฒนาเจ้าของอ้าวมื้อนี้ก็เว้าเรื่องทรัพย์เนี่ยสู่ฟัง เพราะว่าสิ่งหมู่นี้มันคล้ายๆกับเงาตามตัวเฮานั่นล่ะมันเอามันคือคันเฮาฝึกได้แล้วมันก็เป็นเงาตามตัวเป็นต้นไม้ใหญ่เพื่อให้ผู้อื่นมาเข้ามาใกล้ได้เพื่อให้คนอื่นได้มีความร่มเย็นคือต้นไม้ใหญ่น่ะให้นกให้กาให้คนเข้าไปอยู่ก็เย็นร่มเย็นหมดนั่นล่ะเพิ่งพาอาศัยกันได้ คนเฮามาก็เพิ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนี่ล่ะอ้าวอนุโมทนาบุญนำ อ่ามารับพรเป็นภาษาบาลี